อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel นะครับผม อ่าวันนี้เราก็จะมาแจก ไอ ดี นะครับผม ฉลองครบ สามพันห้าร้อย ซับล่วงหน้านะ ฉลองล่วงหน้านะครับผม อ่ากับ ไอ ดี นี้นะครับผมเซิร์ฟ เอ วี นะครับเซิร์ฟ เอ วี นะไม่ต้องมาถามย้อนหลังนะครับ อ่าใครดูไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องมาถามย้อนหลังนะ อ่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะผม อ่าก็ เริ่มต้นด้วยการดูอ่า วี ไอ พี สามนะครับผม อยู่กับอีเวนต์เติมคูณสองนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม ตัวละครก็มีตัวละครผู้ชายฝั่งน้ำเงินนะผม ในวงล้อเหลืออยู่ ยี่สิบสอง วันนะครับ อ่าแล้วก็ ช่องอาวุธเปิดสองช่องนะครับ มีระเบิดลูกโป่งถาวรนะครับผมแล้วก็มีเหรียญชุบสองเหรียญนะครับแต่ไม่มีเครื่องประดับนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไปทั้งหมดสองครั้งนะครับ แรงระดับบอร์ด V นะครับ แรงเมคาเวลแปดแม็กกันสร้างเวลสิบสำรวจเวลสี่นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็ สามารถลง พี วี อี อ่าระดับง่ายระดับกลางได้นะครับผมแต่ระดับยาก ยังลงไม่ได้นะครับ อ่าก็มีปืนอีเวนต์ปืน S D Z E อ่าปืน เอส เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับผม เวลเจ็ดเนาะ อ่าแล้วก็มีปืนอีเวนต์อยู่หนึ่งกระบอกนะครับ ครับผมก็ ไอ ดี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมสำหรับ หลายคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็หวังว่าโอกาสดีๆจะมีโอกาสได้มาแจกใหม่เนาะ ครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ